สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา unbox ไม้กวาดหยากไย่กันนะคะ อ่า เริ่มเลยแม่ ไม่มีใครสามารถรู้ที่อยู่ฉันได้ เพราะ เขาจะว่าผมลบไปแล้วดี ว้าว ถามจริงมันคมขนาดนั้นเลยเหรอ อืม มันก็อาจจะมีเสียงแทรกหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะ อืม แกะยากจังเลยนะคะ อืม นบกรีดแตกเลย อืม มันก็จะเป็น ของยาก เท้ากัน อืม ใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์นะคะ แป๊บนึงนะคะ ขอไปหาอะไรมาตั้งก่อน ไปสู่ขั้นตอนการประกอบนะคะ ผิดด้าน ทำไมมันมีไม้อันเดียว มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะแค่นี้ใช่ไหม อืม ก็จะสุดแค่นี้อ่ะ จริงๆมันมีหลายไซส์กว่านี้นะคะ แต่ไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ